สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้เจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี งวดประจำวันที่นะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับพี่ๆยี่สิบสี่ สิงหาคมเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นแนวทางของวันอาทิตย์นะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับหวยลาวสตาร์ของเรามาตัวรองหมดเลยนะครับพี่ๆมาตัวรองหมดเลยเนาะเสียดายที่ ไม่มาในตัวสายรูดนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับหวยลาวสตาร์ผมให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่ๆผลที่ออกหกสี่ศูนย์กับหนึ่งแปดของเราเนี่ย หนึ่งแปดไม่ได้เจาะให้นะครับพี่ๆเนาะเจ็ดไม่มานะครับใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่งแปดมาเด่นรองนะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้ เจ็ดกับหนึ่งเหมือนกันนะครับผลที่ออกเจ็ดเก้าหนึ่งกับห้าสามนะครับพี่ๆในรอบนี้เจ็ดไม่มาเนาะเข้ามาเป็นหลักร้อยนะครับ ใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับมาในตัวเจาะตัวกลับเนาะ แล้วก็สามตัวเนี่ยผมเสียดายตรงที่ ผมให้ให้หนึ่งเจ็ดสี่เนาะถ้าเกิดผมให้หนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ยพี่ๆ เนี่ย แตกสามตัวนะครับอืมไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้ ได้ได้ไล่ดูสามตัวหรือเปล่านะครับหนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดเก้าเนาะประมาณเนี้ย นะครับ น่าเสียดายนะครับ ก็แนวทางเมื่อคืนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะ กับลาวสตาร์นะครับ ส่วนแนวทางของวันที่ยี่สิบห้านะครับผม ยี่สิบห้าแนวทางของวันอาทิตย์ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งผ่านแวะมาเจอในคลิปนี้นะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์หรือว่าหน้าช่องทาง YouTube ได้นะครับก็หาคำว่าช่องชุมชนเนาะก็พอดีว่าผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไว้ตรงนั้นนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับผม แนวทางวันนี้นะครับผมหวยลาวสตาร์ผมให้ไปที่เลขเก้า กับเลขห้านะครับสายรูดเนี่ยให้ไปที่ เลขห้านะครับ อืมถ้าเก้ากับห้ามาเนี่ยเขาชอบมานะครับพี่ๆไม่แน่นะวันนี้หวยลาวสตาร์นะครับท่านใดชื่นชอบเนาะ ขอให้มานะครับขอให้มา ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด สามตัวให้ไปที่เก้าห้าหนึ่งนะครับ นะครับผม ตัวเน้นก็จะเป็นที่ ห้าหนึ่ง ห้าแปด เก้าแปด ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก สายรูดให้ไปที่เลขหกนะครับ หกหนึ่ง หกห้า หกเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า นะครับ สามตัวให้ไปที่ ศูนย์หกเก้า นะครับ ก็ขอให้หวยลาวสตาร์มีห้ามีเก้าเนาะเพราะว่า เขาชอบแบบ ถ้าเกิดหวยลาวสตาร์ออกตัวไหนเนาะเขาชอบดึงมามาลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับสลับแนวทางเลขเด่นเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณรับชมดูนะครับพี่ๆ หกเก้า หกห้า นะครับแล้วก็ ศูนย์หนึ่ง นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามนะครับสนับสนุนเนาะรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับกราบสวัสดีครับ